สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนแลงๆของมื้อวันศุกร์ วันศุกร์วันที่สิบสาม เดือนมิถุนา หรือว่าเดือนหกสากล ปีสองพันยี่สิบห้าพี่น้อง ค่อยค่ำยามมื้อแลง ท่ามกลาง บรรยากาศฟ้ามืด เต็มไปด้วยเมฆเฝือพี่น้องหรือว่าไซ อันน่ะเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใด ยางฝน หลังจากที่ฝนตกมื้อคืนนี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ตอนกลางเว้นกับเบิดมื้อ เฮ็ดให้ น้ำในนาเต็มไปด้วย น้ำว่าแม่นทะเลพี่น้องเอ้ย นี่คือ ไร่นาที่เฮาได้ทำการหว่านข้าวเป็นที่เรียบร้อยในมื้อวัน มื้อวันจันทร์พี่น้องเอ้ย มื้อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่แหละ ข้าวกำลังแตกหน่อพี่น้องเอ้ย หว่านมื้อวันจันทร์ มื้อนี้ก็วันศุกร์พี่น้องมันจักมื้อแล้วนี่ จันทร์คาน พุธพฤหัสศุกร์ห้ามื้อพอดีพี่น้องเอ้ย ข้าวกำลังแตกหน่อพี่น้อง แต่ว่า เต็มด้วยน้ำบาดนี่ ปี๊บ จุดประสงค์ก็คือสิมาเป่งน้ำออกพี่น้อง สิมาปล่อยน้ำออกจากไร่นา ถ้าสิปะไว้ก็สิเฮ็ดให้ข้าวนี่เน่า เพราะว่าข้าวกำลังแตกหน่อพี่น้อง ตัดติดเด้อ น้ำแท้น้ำว่า ตอนกลางเว้นผัด ติดเวียกติดงานพี่น้อง ค่าเวียกงานทางรัฐการ ก็เลยบ่มีโอกาสได้มาเป่งน้ำออกจากไร่นา ก็เลยอาศัยเวลา นอกโมงราชการนี่ล่ะณเวลานี่จักโมงแล้วพี่น้อง ห้าโมงสิบ หกสิบเจ็ดนาที เวลาในขณะนี้พี่น้อง เด้อ เพราะว่าเราบ่ได้เป่งทางไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามือมาวานนั้นแห้งกระแดงอยู่ มามื้อนี้เพราะว่าน้ำเต็มเบิดคู่ไห้คู่คันเลยนี่ ว่าเด้ พี่ลึกพี่น้องพี่ลึกว่าฝนพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้พายุเข้า อันฝั่งนี้เป็นหน้าเพิ่นพี่น้องหน้าที่เพิ่นหว่านก่อน อันนี้เพิ่นปล่อยทางน้ำไว้อันนี้เพิ่นบ่ได้อัดน้ำ เพราะว่าเพิ่นหว่านก่อน เข้าจนออก ยาวเติบแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับหน้า พี่น้องใกล้เคียงหน้าติดแดนกันว่าซั่นซะ เออให้นี่บ่หลายปานใด เพราะมันเป็นไร่โน่นพี่น้องเอ้ย เขากำลังแตกหน่อพี่น้อง เห็นอยู่บ่ ก็สิบ่ทันเห็นพี่น้องเอ้ยดีเด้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  เขาแตกหน่อแล้ว กำลังแตกหน่อปูรูปีลี่พี่น้องเอ้ย ว่ามือมาวานหันโอ้ยแห้งแท้แห้งว่า ย่างจนเจ็บตีนก่อนขี้ไถ ก็สิเป่งแต่ลุ่มขึ้นเทิงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหน้ามันเป็นลักษณะแบบหน้าโน่น หน้าโน่น บันได นี่ดิมันเป็นลักษณะแบบนี้ เออมันต้องเป่งจากลุ่มขึ้นเทิงพี่ละ หน้าบันไดหรือว่าหน้าขันไดพี่น้องเอ้ย เออเด้อ อ่อนซ่อนเสียง กบเสียงเขียดห้องแล้วบาดนี้ หลังจากที่ฝนบ่ได้ตกหลายมื้อเติบพี่น้องเอ้ย ก็เลยเฮ็ดให้กบเขียดก็ตื่นน้ำตื่นฝน เสียงห้องสนั่นขับทง โซโซ โอ้ค่ำแล้วก็ยังมีไก่บาดนี่ ไก่ยังบ่เข้ารกเข้าคอกอยู่บาดนี่ สองไห้นี่ถือว่าเป่ง เป่งทางไว้น้ำก็เลยบ่อังนี่ เพราะว่ามามือก่อนก็ได้เป่งน้ำ เป่งน้ำออกน้อยนึง พอให้เพิ่นอยู่ลุ่มหมู่กับเพิ่นสิมีน้ำค้างอยู่มื้อก่อน เปิดเด้อทางโซนน่ะเพิ่นแห้ง เต็มอัญะ ตอนนี้ลงไปเป่งอยู่ลุ่มอยู่โซนลุ่มพุ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โซนนี้นี่ เอาเป่งน้ำหลัง เพราะว่าเขาหว่านน้ำหลังตัวนี้โอ้ตัวนี้นี่หว่านมือวันจันทร์ แต่ว่าตัวก่อนหันวันวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ที่แปด ตัวนี้วันวันจันทร์วันที่เก้ามื้อวานจำได้อยู่ หัวหน้ามันเป็นลักษณะสองสองตอนพี่น้อง สองโซนเนาะอันนั้นโซนทางโน้น มาทางโซนนี้บาทนี่ นี่หน้าเขาเจ้าอันนี้ หน้าติดแดนกันพี่น้องเพราะว่าขันแดนกัน นี่ อีกโซนทั้งนี้บ้านในปาติดเท่า เต็มอาญะ ว่า หน้าเพิ่นเพิ่นก็เป่งลงมาแต่เทิงพุ่น พี่ ไหลก็ลงมาไหลแล้วก็ลงมา ในที่สุดกลับมาโฮมอยู่หน้าเฮา ลงลงไปพี่ปาดเต้ เดี๋ยวโซนทางลมในวานมือวันที่ วันที่แปดพี่น้องวันอาทิตย์ที่แปดก็สิ ออกปีลี่เงาเติบแล้ว เออเกือบได้สองขอมือแล้วพี่น้องเอ้ย เออ ต้องได้เป่งน้ำออกให้เบิดพี่น้องเอ้ยบ่ฉะนั้นมันก็สิ เน่าเด้เข้าในถ้าแม่นน้ำค้างหลายมื้อ อุ้ย สิลงเป่งทางโซนลุ่มพุ่นแหละพี่น้องเพราะว่ามามื้อก่อนน่ะน้ำบ่มี ก็เลยบ่ได้เป่งทางนาไว้ บ่คิดว่าฝนสิตกแห้งปานนี้ เอ่อติดเตะ เขากำลังออก อันนี้หน้าเพิ่นอันนี้เพิ่นว่านก่อน สิออกยาวเติบแล้วหน้าเพิ่นนี่ เออโตสิบ่เด็กพุ่นบ่เนาะมื้อนี้เพื่อสิเป่งแล้วนึงจักให้ หน้าสิบให้พุ่นเด้ นับแต่เทิงลงหดลุมสุดพุ่น สิบให้พี่น้องเอ้ยหน้านี่ เป็นให้เลียนลงไปนี่ ติดเถอะ โพดโพว่าน้ำก็เราก็เดีย ฝนตกว่าแม่นอันน่ะฟ้าหัวพี่น้องเอ้ย ตกบนมือบนคืน ตกกลางคืนแล้วยังบ่พอมันนำกลางเวียนอีกเบิดมือ อยู่ทางพื้นที่อื่นๆบ้านอื่นเมืองอื่นแขวงอื่นก็ตกกันอยู่บ่เนาะพี่น้องเม่นมาเด้อ หรือว่าพี่น้องทั้งฝั่งไทยเด้ตกคือกันอยู่บ่หรือจังใด แต่ว่าสามให้ลุมเลียนกันนี่ที่ว่าเป่งน้ำไว้เออเป่งทาง เป็นทางน้ำไว้มันก็เลย บ่มีหลาย เพราะว่ามาเบิ่งมือก่อนหั่นสิมีน้ำแต่สามไห้นี้ อ่าก็เลยเป่งทางน้ำไว้ ในสามไห้ น้ำก็เลยบ่อัง เขากำลังออกพี่น้อง เออตัวจะว่าห่างปฏิโทบ่ยัก ห่างโพดบ่จักหรือวานเขานี่ ปัดเด้อหญ้าก็พอหญ้า โอ้กำลังออกพี่น้องเลย เออ จัวห่างแต่ว่า เด้เป็นทางน้ำไว้อยู่นี่ น้ำก็เลยบ่หลายซ้ำให้นี่ อู้เขามาคือห่างแต่ว่า สิได้กินบ่บาดนี่ น้ำมันแห้งมาแซ่ตื้มอีกแห้งห่างตื้ม เอ้ย ตายตายตาย ห่างคักห่างนี่ทบานนี่ น้ำมันแห้งมาเหยียบ ห่างโพดเดี๋ยวสิบ่ได้มาหว่านใหม่ซะบ่ หว่านใหม่ก็หลาแล้วบาดนี้ งอกจ้อนพรแล้วคันหว่านอีก ตาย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  พูดว่าฝนกระดอกกระเดี่ย โอ้ย สิห่างแห้งแต่ว่าเขานี่วะ อยู่ในใด อยู่เพิ่นบ่ทันขึ้นบ่ โอเคพี่น้องเอ้ย ไอ้เปียงน้ำก่อนบาทนี่ โอเคโอเคโอเคคลิปนี้เบิ่งสำนีซะก่อน ขอบใจสำหรับการติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยปุ้ยบนหน้าท้องฟ้า มืดยุ่มครึ้ม สินำลงมาอีกบ่ยักมื้อแรงนี่ เดี๋ยวไปทางใดก็มืดเบิดถีบเลย คุณนะพี่น้องเอ้ย มันสิมาอีกบ่ยักนี่ฝนนี่ รอกระเดียแท้นี่ โอเคโอเคโอเค คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องเอ้ย ขอบใจสำหรับการติดตามเด้อ ผู้ใดที่หากเข้ามาเบิ่งมาชม คลิปของข้าพเจ้าก็อย่าลืมกด Subscribe เลือกมักกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดพี่น้องสิบ่ได้พลาดโอกาสในการชมคลิปต่อไป